สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องชั่งของ เอ แอนด์ ดี นะครับ รุ่น เอฟ เอ็กซ์ สองพัน ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมกับทาง Precisa เรานะครับ อันนี้ก็มาดู test น้ำหนักการ calibrate ก่อนส่งนะครับ วิธีการ cal ก็คือกดค้างไว้นะครับ หาขึ้น cal out ขึ้นศูนย์แล้วกดปิ้นหนึ่งทีนะครับ รอสักพักนะครับ ขึ้น หนึ่งพัน แล้วก็วางตุ้มน้ำหนัก หนึ่งพัน กรัมลงไปนะครับ แล้วกดปิ้นหนึ่งทีนะครับ ให้เครื่องมันรับขึ้นคำว่า N นะครับครับ แล้วก็ออก หลังจากนั้นเราก็ test น้ำหนักดูโดยใช้ตุ้มลูกเดิมนะครับ ถ้าเกิดมันได้ หนึ่งพัน บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สอง ไม่เกินนี้แสดงว่าเครื่องปกติพร้อมส่งได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ได้เราก็ทำการ calibrate อีกทีนะครับอ่าโอเค อันนี้ก็อยู่ในค่าที่มาตรฐานนะครับ ใช้งานได้นะครับ มีปัญหาเรื่องซ่อมเครื่องชั่ง เอ แอนด์ ดี ทุกรุ่นนะครับ ติดต่อทีมงานเราได้นะครับ เรามีช่างนะครับ บริการประเมินราคาให้ฟรีนะครับ